นะคะซึ่งแล้วก็
พี่อ้อมขอทำ นะ ดังใส่เมนูแล้ว
ชื่นชอบนะคะกับของที่ระลึกนะคะอยากจะซื้อของขวัญที่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษนะคะบางท่านเป็นนักสะสมพิเศษนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นคุณแม่เรียกว่าเป็นคุณลูกอยากจะมองหาของขวัญให้กับคุณแม่นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์จากแป๊บมอนะเขามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมาให้คำแนะนำใน ที่ผ่านมานะคะ คุณลูกค้าได้ นะคะใครที่ชื่นชอบกับการดื่มแล้วนะคะ
ตอนนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและสเปลนะคะกำลังจัดงาน MOM Moment International Fair นะคะปี 2022 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 2022 นี้นะคะ อยากให้คุณลูกๆควร ชวนคุณแม่และควงคุณแม่มาช้อปปิ้งสินค้า ซึ่งมาจากหลากหลาย ทั่วมุมโลกเลยค่ะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ จะเป็นตัวแทนจากสถานทูตต่างๆ ทั่วมุมโลกเนี่ยมา จัดขายสินค้าในราคาพิเศษ ซึ่งสินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะมีความ exclusive มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น ครัวซอง ไวน์อุปกรณ์เครื่องครัว สินค้าแฟชั่น accessory รองเท้า หรือแม้แต่ชีส หรือของกินอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ฉะนั้นในช่วงวันแม่ที่ใกล้จะมาถึงเนี้ยเนี่ยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาช้อปปิ้งเลือกซื้อเลือกหา ของขวัญ เพื่อที่ให้คุณแม่หรือว่าของขวัญสำหรับช่วงวันพิเศษที่จะหยุดยาวนี้ ไป ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว และอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามา ชมสินค้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสถานทูตต่างๆ ในการมาจัดงานนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ